กราบสวัสดีแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ตัวผมเองจะมาพรีวิวก่อนเกมนะครับ อัปเดตความพร้อมล่าสุด การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบห้า ของทีมเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งจะเปิดรังคิงพาวเวอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมนกนางนวลไบรตันนะครับนะครับ ในวันนี้เนี่ยตัวผมเองจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็เลยมาเป็นคลิปนะครับวิเคราะห์ก่อนเกมให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับเนื่องจากว่าตัวเองติดภารกิจในช่วงเย็นนะครับไม่สามารถมาไลฟ์ได้นะครับ ก็ใครฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็นะครับพิมพ์คอมเมนต์กันด้วยนะฮะอ่ะโอเคครับเกมนี้เนี่ยจะเล่นในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับซึ่งเลสเตอร์เองเนี่ยก็จะเปิดรังคิงพาวเวอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของไบรตันก็ถือว่าเป็นทีมแกร่งที่โชว์ฟอร์มได้ดีในก่อนหน้านี้นะครับแต่ในช่วงหลังเนี่ยไบรตันเริ่มจะมีแผ่วเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บของนักเตะหรือแม้กระทั่งวิธีการเล่น ซึ่งดูแล้วช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเลสเตอร์ก็อาจจะมีโอกาสในการคว้าสามแต้มเป็นนัดที่สองติดต่อกันก็เป็นได้นะครับ โดยในเกมนี้เนี่ยลุดฟานนิสเตลรอยนะครับได้อัปเดตความพร้อมล่าสุดก่อนเกมเมื่อวานนี้เองนะครับในการแถลงข่าวนะครับที่ Press Conference นะครับซึ่งนิสเตลรอยเองเนี่ยได้อัปเดตความพร้อมนักเตะนะครับโดยการรายงานนะครับว่าแฮร์รี่วิงเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วเนี่ยแต่ว่าทางนิสเตลรอยเองก็ได้แจ้งมาว่าแฮร์รี่วิงต้องแยกซ้อมนะครับโดยซ้อมกับนักกายภาพบำบัดงั้นแสดงว่าขอบเขตอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่วิงเนี่ยไม่ได้รุนแรงแต่อย่างใดเพียงแค่เจ้าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะเข้าสู่การซ้อมแบบ session เต็มๆนะครับยังแยกอยู่นะครับส่วนนักเตะรายอื่นๆก็จะมีทางด้านของฟาคุโด โบนาโนเต้ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าบัวนาเนี่ยจะไม่สามารถลงสนามได้นะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเองเนี่ยเรายืมมาจากไบรตันซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดตามกฎเนี่ยไบรตันเขาไม่ปล่อยบัวนาให้ลงสนามกับเราแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับจะยื่นหอกให้ศัตรูงั้นไบรตันก็คงจะไม่พะวงกับทางด้านของโบนาโนเต้ซึ่งจะไม่ลงสนามนิสเตลรอยเองก็ต้องไปคิดแผนการเล่นหรือว่าเลือกตัวนักเตะรายอื่นๆที่จะเข้ามาแทนโบนาโนเต้ซึ่งในรายชื่อที่สามารถทดแทนตำแหน่งได้เนี่ยมันจะมีทางด้านของบ๊อบบี้เลสนัดที่แล้วได้ลงสนามนะครับมีจอร์แดนอายิวครับหรือแม้กระทั่งนักเตะตัวทำเกมนะครับรายอื่นๆที่สามารถเข้าไปเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้านรุดฟานนิสเตลรอยได้นะครับต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่านิสเตลรอยจะใช้ใครแทนฟาคุโดโบนาโนเต้ส่วนการบาดเจ็บของนักเตะรายอื่นๆเนี่ยนิสเตลรอยก็ได้แจ้งนะครับว่าพวกที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ทั้งยากุบโซราชิกริคาโดเปร่านักเตะเหล่านี้เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะกลับมาลงสนามยังอยู่ในการบาดเจ็บนั้นก็ทำให้ตอนนี้เนี่ย ตัวเลือกของเขาเนี่ยอาจจะพอมี นะครับแต่ว่าถ้าได้นักเตะแกนหลักกลับมาก็อาจจะเพิ่ม เขี้ยวเล็บหรือว่าความสมดุลในแท็กติกของเขามากขึ้นนะครับ นิสเตลรอยก็กล่าวด้วยความมั่นใจ ก็เป็นการอัปเดตความพร้อมของนักเตะเลสเตอร์ซึ่งนักเตะอื่นๆเนี่ย ไม่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทั้งเจมี่วาร์ดี้ที่ทำสกอร์ได้ในแมตช์ล่าสุดหรือแม้กระทั่งเคซี่แมคคาเทียที่ลงสนามตัวจริงเป็นครั้งแรกแล้วก็แอสซิสต์ได้เลยให้กับบิลันเอลคานุสหรือจะเป็นเอลคานุสเนี่ยที่ได้ประเดิมในยุคของรุดฟานิเตอรอยและก็ไม่ทำให้ผิดหวังก็ทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์เป็นผลงานชิ้นโบแดงนะครับสำหรับบิลันเอลคานุส นักเตะรายอื่นในแนวรับอย่างคอนเนอร์โคดี้อ่ะก็คาดว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเหมือนเดิม จะคู่กับใครระหว่างเวเทอร์การ์ดหรือวอลฟาร์ด ก็ต้องดูว่านิสเตลรอยจะใส่ใครลงไปนะครับซึ่งเชื่อว่าตอนนี้เอง อ่าตอนนี้เองเนี่ยตัวเขาเองกำลังประเมินทีม กำลังประเมินว่าใครจะเล่นยังไงเหมาะสมกับเกมแบบไหนหรือแม้กระทั่งการเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้เหมาะสมในแต่ละเกมนะครับเขาจะดูในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงแรกของการนำทีมของนิสเตลรอยนะครับส่วนตัวฟูลแบ็กเนี่ยมันมีจำกัดมากนะครับต้องใช้ ไม่เป็นทางด้านของจัสตินก็ต้องเป็นคริสเตนเซนแค่นั้นเลยนะแม้ว่าลุคโทมัสจะเป็นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายที่อาจจะสลับสับเปลี่ยนได้แต่คุณภาพลุคโทมัสยังไม่ตอบโจทย์กับเกมระดับพรีเมียร์ลีกนะครับขยับมาที่ริมเส้นทีเนี้ย ริมเส้นเนี่ยมีตัวเลือกให้ใช้งานนะครับ แต่เชื่อว่านิสเตลรอยเนี่ยยังคงพอใจกับฟอร์มของแมคคาเทียแม้ว่าจะมีสเตฟี่มาวีดี้ สามารถเล่นริมเส้นได้หนึ่งคน ด้วยระบบนิสเตลรอยเนี่ยเขาไม่ใช้ริมเส้นสองคน นะครับใช้ริมเส้นขึ้นหนึ่งคนอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นตัวรุก ไปยืนริมเส้นแล้วหุบเข้ามาด้านใน นั้นแสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจเป็นไปได้ที่รุดฟานิสเตลรอยจะใส่แมคคาเทียก่อน นะครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือการเลือกมาวิดี้ลงก่อนแล้ว drop ทางด้านของ แมคคาเทียไปนะครับก็น่าสนใจนะว่านิสเตลรอยจะใช้ใคร ถ้าดูจากขุมกำลังแล้วเนี่ย ตัวผู้เล่นของนิสเตลรอยถือว่าอยู่ใน ขั้นเกือบจะสมบูรณ์นะครับ ทั้งการมีนักเตะแกนหลักที่หายจากการบาดเจ็บรวมไปถึงฟอร์มล่าสุด นะครับที่ ทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดรังเอาชนะ ทางด้านเวสต์แฮมไปได้สามประตูต่อหนึ่งเนี่ยเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนักเตะอาจจะมีกำลังใจจากเกมนั้นมีแรงกระตุ้นที่อยากจะชนะนั่นก็ทำให้พรุ่งนี้เนี่ยเลสเตอร์ เล่นด้วยความ อ่าเขาเรียกว่ามั่นใจ อาจจะเก็บชัยชนะในคิงพาวเวอร์ได้นะครับเพราะว่าแมตช์นี้เสร็จเนี่ยเราจะต้องไปเยือนนิวคาสเซิลซึ่งจะเป็นเกมที่หนัก งั้นโอกาสนะครับในการคว้าสามแต้ม ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับเชื่อว่าทีมของนิสเตอร์รอยเนี่ย ดีพอจะสู้กับทีมของ อ่าฟาเบียนฮูเซเลอร์ได้นะครับเพราะในช่วงหลังเองก็เป๋เหมือนกันนะไบรตันนะนะครับก็มีโอกาสนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นความพร้อมล่าสุดซึ่งก็ถือว่าอยู่ใน ช่วงเวลาที่นิสเตลรอยกำลังจะสร้างทีมนะครับ ทีนี้นะครับพอบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับความพร้อมเสร็จเนี่ย ผู้สื่อข่าวเขาได้ถามนิสเตลรอยด้วยนะครับว่า เดือนมกราคมเนี่ย จะมีงบประมาณให้ช้อปปิ้งหรือไม่แน่นอนว่านิสเตลรอยก็ตอบไปว่ามีแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยได้บอกว่าก่อนที่จะเข้ามารับงาน คุมทีมเลสเตอร์เนี่ยได้คุยกับบอร์ดบริหารเลสเตอร์แล้วว่า มกราคมถ้าผมจะเสริมทัพเนี่ย เป็นไปได้ไหมอ่าบอร์ดบริหารก็ say yes หรือแม้กระทั่งซัมเมอร์หน้า นิสเตลรอยก็ขออีกว่าจะได้ไหมบอร์ดบริหารก็ say yes บอกว่ามีงบประมาณให้นะครับแต่นะครับตัวเขาเองจะยังไม่ ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยหรือว่าสุรุ่ยสุร่ายนะครับ เขาจะประเมินทางเลือก ประเมินนักเตะที่มีอยู่ก่อน ว่าใครพร้อมจะเล่นใครไม่พร้อมใครไม่ดีพอ ตำแหน่งไหนที่มันขาด ตำแหน่งไหนที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยนิสเตลรอยจะดูจากตรงนี้ไปจนถึงมกราคม ซึ่งถ้าเขาดูแล้วว่าทีมมันยังพอไปได้ เขาอาจจะไม่เสริมทัพแล้วเก็บไว้ใช้ซัมเมอร์หน้า หรือถ้าหากว่าทีมไม่พร้อมมีจุดบอดจุดบกพร่องแน่นอนว่านิสเตลรอยต้องจิ้ม นักเตะรายใดๆหนึ่งเข้ามาสู่ทีมนะครับนี่คือการทำงานที่เป็นมืออาชีพนะครับ เขา ไม่ถึงขนาดแบบ จะกดดันนักเตะภายในทีม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนิสเตลรอยเพิ่งเข้ามาทำงาน การที่เขาเองจะใช้มาตรการเข้มงวดเนี่ยแน่นอนว่านักเตะอาจจะไม่พอใจ การใช้ มาตรการแบบประนีประนอมนะครับ ดีว่ากันไปไม่ดีเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพิจารณากันใหม่ นี่เป็นทางเลือกหรือว่าทางออกที่ดีมากสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรานะครับหนึ่งแหละมาได้ใจนักเตะสองนักเตะก็ต้องทำฟอร์มนะครับแข่งขันกันภายในทีมเพื่อโอกาสการลงสนามเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงหรือแม้กระทั่งการอยู่ในแผนการทำทีมของนิสเตลรอยในอนาคตเนี่ยนี่คือการทำงานที่ผมมองว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าหากว่านิสเตลรอยเป็นผู้จัดการทีมที่เข้มงวดนะครับ ตึงจัดอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้ใจนักเตะฟอร์มการเล่นในสนามก็ไม่ดีเหมือนกับ ยุคของสตีฟคูเปอร์ที่นักเตะ เหมือนกับคนละคนกับตอนที่เล่นกับนิสเตลรอยนะครับผลงานจะออกมาดีถ้านักเตะให้ความเคารพหรือว่าเชื่อใจ ทางด้านของรุดฟานนิสเตลรอยผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการอัปเดตนะครับว่าสโมสรเนี่ยจะมีงบประมาณหรือไม่แน่นอนว่านิสเตลรอยเนี่ยพร้อมจะเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะ หาก นะครับหากเขารู้ว่าจุดไหนจะบกพร่อง จุดไหนที่มันไม่ดีพอเนี่ยนิสเตลรอยจะจิ้มตรงนั้นเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับความพร้อมแล้วก็ ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะครับธันวาคมเราอาจจะได้ ไปปลายแล้วกันไปปลายธันวาเราอาจจะมีข่าวการซื้อขายนักเตะเข้มข้นขึ้น นะครับ ปัญหายังพอมีนะครับโดยเฉพาะแนวรับซึ่งนิสเตลรอยจะต้องเริ่มแก้แดนกลางดีแล้วแดนหน้าดีขึ้นนะครับ เกมเริ่มโอเคเหลือเพียงแค่การปิดจุดบอดของทีมให้ได้เท่านั้นนะครับทีนี้นะครับเรามาดู ความพร้อมของทางด้านไบรตันกันหน่อยนะครับ ไบรตันเนี่ย ล่าสุดฟอร์มไม่ดีแล้วปัญหาอาการบาดเจ็บนักเตะเยอะมากนะครับครับนักเตะของเขาเนี่ยมีบาดเจ็บทั้งหมดห้ารายนะครับมีทางด้านของเฟรดี้คาร์ดิโอกรูนะครับแจ็คฮินเชนวูดนะครับอดัมเว็บสเตอร์เจมิเนอร์ซอลลี่มาร์นะครับแล้วก็มีแดนนี่เวลเบกที่เช็คความฟิตอ่าเช็คความฟิตร่วมกับ อ่าจูเอลเวลแมนนะครับซึ่งต้องเช็คฟิตทั้งสองคนส่วนของเลสเตอร์นะครับมียาคุบโซราชิริคาโดเปร่าอับดุลฟาตาวู ที่ปิดเทอมไปแล้วนะครับแล้วก็แฮร์รี่วิงอาจจะกลับมาใน อีกสองแมตช์ข้างหน้า อีกสองแมตช์หรือแมตช์ข้างหน้านะครับ อาจต้องรอดูนะครับนี่เป็นความพร้อมของทางด้านไบรตันแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับมาดูกันที่ฟอร์มการเล่นล่าสุดกันหน่อยนะครับ การเจอกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยในฤดูกาลที่เราตกชั้นเนี่ย เลสเตอร์เปิดบ้านเสมอไบรตัน สองสอง นะครับแล้วก็ไปเยือนแพ้ ห้าสอง ซึ่งเกมนั้นเนี่ยแดนนี่วอร์ดรับเต็มๆนะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยเลสเตอร์กับไบรตันเสมอกันทั้งหมดเลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ฟุตบอลลีกคัพก็เสมอกันเป็นเลสเตอร์ที่ชนะจุดโทษไปนะครับส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลสเตอร์แพ้ไบรตัน สองหนึ่ง แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งเนี่ยเลสเตอร์ไปเยือนชนะ สองหนึ่ง ก็ถือว่าสูสีคู่คี่สำหรับสถิติคู่นี้นะครับไบรตันชนะสองเลสเตอร์ชนะหนึ่งเสมอไปสามเกม ก็ไม่ถึงขนาดแบบแตกต่างกันมากแต่ฟอร์มการเล่นล่าสุดเนี่ยน่าสนใจนะครับเนี่ยฟอร์มการเล่นล่าสุดของไบรตันเนี่ย ครับพวกเขาเอง ชนะสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเสมอสองซึ่งเป็นผลงานที่ ไม่ดีในช่วงหลังนะครับโดยเฉพาะการแพ้ล่าสุดนะครับ ผลงานหกแบบหลังสุดของทางด้าน เลสเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับทีมของเราก่อนนะครับเลสเตอร์ไปเยือนแมนยูแพ้ไปสองต่อห้าในศึกคาราบาวครับนะครับไปเยือนอิปสวิชเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไปเยือนแพ้แมนยูอีกศูนย์ประตูต่อสามนะครับเปิดบ้านแพ้กับเชลซี หนึ่งสอง ไปเยือนแพ้เบรนท์ฟอร์ด สี่หนึ่ง และแมตช์ล่าสุดการทำงานครั้งแรกของรุดฟานิสเตอรอยนะครับเลสเตอร์ถล่มเอาชนะเวสต์แฮมไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการเบิกฤกษ์การเก็บสามแต้มแรกของนิสเตอรอยอย่างเป็นทางการนะครับส่วนไบรตันของฟาเบียนฮูเซเลอร์นะครับ เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล สองสาม ในศึกคาราบาวครับนะครับ เปิดบ้านไปเยือนลิเวอร์พูลอีกในศึกพรีเมียร์ลีก แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีก แล้วก็ไปเยือนชนะบอร์นมัธ สองหนึ่ง นะครับ เปิดบ้านเสมอเซาแธมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเสมอทีมท้ายตารางนะครับแล้วก็ไปเยือนแพ้กับฟูลแลมสามประตูต่อหนึ่งโอ้โห ฟอร์มช่วงหลังถือว่าแกร่งนะแต่ว่าก่อนหน้านี้แข็งแกร่ง คืออาจจะเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บนักเตะด้วยนะครับทำให้ไบรตันฟอร์มอาจจะแผ่วลงไป แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ เลสเตอร์เราอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับสาม ชนะสามเสมอสี่แพ้เจ็ดยิงได้สิบเก้าเสียยี่สิบแปดลบไปเก้าประตูนะครับมีสิบสามแต้มอยู่อันดับที่สิบหกส่วนไบรตันในสิบสี่เกมชนะหกเสมอห้าแพ้สามยิงได้ยี่สิบสามเสียยี่สิบบวกสามมียี่สิบสามแต้มนะครับจะเห็นว่าเกมรุกไบรตันไม่ได้แตกต่างจากเรามากนะครับเกมรับก็ไม่ได้ดีมากมายอะไรนะครับก็พร้อมจะมีรอยรั่วเหมือนกับเราเลยมันอยู่ที่จังหวะนะครับ ทีนี้มาดูการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทางด้านฮูสกอร์กันบ้างนะครับ ฮูสกอร์เนี่ยเขามองว่าเลสเตอร์อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้าง นะครับแต่นะครับเขายังไม่ใส่ line up ของโบนาโนเต้ลงไปนะครับจะเป็นระบบเดิมคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่า สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูแมตต์เฮอร์มันเซนนะครับคู่เซนเตอร์เวเทอร์การ์ดกับคอนเนอร์โคดี้แบ็คขวาเจมส์จัสตินแบ็คซ้ายวิกเตอร์คิสเตเซนนะครับคู่มิดฟิลด์เป็นทางด้านของบูบาการีซูมาเร่กับวิเฟตเอ็นดีดีที่โชว์ฟอร์มได้แกร่งมากๆนะครับขยับมาที่ตัวรุกริมเส้นนะครับเป็นเคซี่แมคคาเทียนะครับอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นเอลคานุสนะครับหน้าเป้าเป็นวาร์ดี้ทีนี้ตำแหน่งของบัวนาโนเต้น่าสนใจนะครับ เชื่อว่านิเตรอยอาจจะใช้คันนูสเข้ามาด้านในแทนบัวนาแล้วก็เพิ่มนักเตะ รายอื่นเข้ามาอาจจะเป็นบ๊อบบี้ริสหรือจะเป็นจอร์แดนอายิวต้องรอ อ่าทางด้านของนิเตรอยใส่ line up ตรงนี้ลงไป แต่เชื่อว่าหน้าเป้าจะเป็นเจมี่วาร์ดี้โดยมีแพสซานากาเนี่ยเป็นตัว standby นะครับหรือว่าเป็นตัวเอามาเปลี่ยนเกม ขยับมาทางด้านของไบรตันของฟาเบียนฮูเซเลอร์นะครับเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นบาส เบอร์เบอร์เกนนะครับเซนเตอร์เป็นริชดังกับทางด้านของอิกอร์จูดิโอนะแบ็คขวาเป็น ชวนฟานเวนเฮเก้นะครับแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของเปวิสเอตูปิยานนะครับมิดฟิลด์มีทางด้านคาร์ลอส บาเรบานะครับเล่นร่วมกับยาซินอายารีนะครับ ตัวรุกอิสระหรือว่า playmaker เป็นจอร์เจดิโอรูเทอร์นะครับริมเส้นฝั่งซ้ายคาอูโรมิโตมะนะครับฝั่งขวาเป็นแน่นอนไซมอน เอดิงกราครับหน้าเป้าเป็นทางด้านของเจ้าเปโด ก็ถือว่า line up แข็งแกร่งนะครับมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นค่อนข้างเยอะเพราะว่านักเตะบาดเจ็บนะครับทีนี้ทีนี้มาดูการคาดการณ์สกอร์กันหน่อยนะครับ ฮูสกอร์ก็มองว่าเกมคู่นี้เนี่ย ไม่ได้แตกต่างมาก นะครับเลสเตอร์ฟอร์มดีช่วงหลังได้นิตรอยมาทีมแข็งแกร่งขึ้น ดูแล้วเนี่ยมีแววที่ จะเก็บแต้มในบ้านได้แต่เขาก็มองว่าไบรตันเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีความยืดหยุ่นในเกมสูงนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังอาจจะแผ่วลงไปแต่ว่าก่อนหน้านี้ถือว่าดีมากๆนะครับ คู่นี้เขาก็มองว่าไบรตันถึงจะเหนือกว่าเราทั้ง ranking ปัจจุบันแล้วก็ คุณภาพนักเตะ แต่เขาเชื่อว่าเลสเตอร์เล่นในบ้านด้วยกำลังใจแล้วก็ตอนนี้นิตรอยกำลังสร้างทีมได้เนี่ยมองว่าอาจจะเสมอกันที่สองประตูต่อสอง ซึ่งเป็นสกอร์ที่แบบ ทำให้พวกเราอาจจะได้หนึ่งแต้มนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะสำหรับผมก็เชื่อว่าเลสเตอร์ไม่ได้เป็นรองไบรตันมากถ้ารอจังหวะสวยๆนะครับ counter attack ดีๆ transition เร็วๆหรือว่าจบแม่นๆเนี่ยเหมือนแมตช์ที่เจอเวสต์แฮมก็สามแต้มได้ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยเลสเตอร์ไม่แพ้คาบ้าน นะกำลังใจมาเต็มเปี่ยม เชื่อว่านักเตะวิ่งถวายหัวให้กับลุดฟานิเตอรอยซึ่งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ก็มีโอกาสที่จะหยิบแต้มในบ้านตัวเองมองที่หนึ่งแต้มก่อน อาจจะมองที่หนึ่งแต้มแต่ถ้ามีโอกาสเชื่อว่านิเตอรอย จะให้ลูกทีมจบสกอร์และเก็บสามแต้มให้ได้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญมากๆนะครับเพราะการเจอไบรตันอาจจะแข็งแกร่งกว่าเราจริงแต่หากนักเตะเลสเตอร์ลงไปเล่นด้วยความมั่นใจนะครับอย่างเช่นในแมตช์เจอเวสต์แฮมอาจจะมีข้อผิดพลาดในเกมรับแต่เมื่อมีโอกาสทำสกอร์พวกเขาจบสกอร์ได้ เมื่อมีโอกาสเล่นเกมรับพวกเขาก็เหนียวแน่นขึ้น ขยันขึ้นนะครับมีกำลังใจมากขึ้น ดูนักเตะมีเรี่ยวมีแรง มีแรงฮึดที่จะสู้เพื่อสโมสรนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าการมีรุดฟานิสเตอรอยเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม มันบ่งบอกถึง ความมีบารมี นะบารมีของนิสเตอรอยทำให้นักเตะเคารพเชื่อฟัง ก็เป็นผลดีกับสโมสรในอนาคตนะครับ แล้วก็เชื่อว่านิสเตอรอยเองเนี่ย น่าจะสร้างทีมเลสเตอร์ได้ดีในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวก่อนเกมความพร้อมล่าสุด แล้วก็การพรีวิวเกี่ยวกับ ความพร้อมสถิติ แล้วก็การคาดการณ์ไลน์อัพรวมไปถึงสกอร์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในบางตำแหน่งอย่างที่บอกว่าบัวนาโนเต้นะครับจะไม่ได้ลงสนาม อยู่ที่ว่านิสเตอรอยจะใช้ใครนะครับ ก็ต้องรอดูแต่เชื่อว่านะรุดฟานิสเตอรอยจะดูจากการฝึกซ้อม ซึ่งเขาเข้ามาครบหนึ่งสัปดาห์เต็มๆละ เชื่อว่าทีมจะสมดุลมากขึ้นนะครับ รอติดตามกันได้นะครับวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาส่วนวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามีคู่อื่นแข่งอยู่ ก็ เชียร์ได้ตามอัธยาศัยนะครับ จะเชียร์หรือว่าจะ ไม่เชียร์ทีมต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงกับเรานะครับ มีผลด้วยตรงนะกับการหนีตกชั้นนะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นสำหรับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ มีโอกาสได้เข้ามาไลฟ์คุยก่อนเกมแน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองต้องขออภัยด้วยจริงๆที่ติดภารกิจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันหน่อย สักคนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะนะครับ จะเป็นการขอบพระคุณมากๆครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ